สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บ้านเฟรนช์บลูด็อก พัทยาค่ะ จะพาเด็กๆมาแนะนำกันนะคะ ก็คือน้องครบ 2 เดือนแล้วนะคะ วัคซีนแล้ว1เข็มค่ะ หายไปได้แล้วนะคะ พร้อมเดินทางแล้วนะคะอากาศเราไปแนะนำนะคะทีละตัวกันเลยนะคะ วันนี้เราไม่ได้ใส่ปลอกคอนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราบอกเป็นเพศเขานะคะ ตัวแรกค่ะเนี่ยค่ะน้องเป็นเพศเมียนะคะ ตัวนี้นะคะลักษณะน้องไม่เหมือนคนอื่นเลยคือน้องจะอ้วนที่สุดนะคะในคอกนะคะและฐานหูน้องจะใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าฐานหูน้องใหญ่มันจะใช้เวลาในการตั้งนะคะ แต่ว่าเป็นบูลด็อกอะตั้งแน่นอนนะคะหูน้องตั้งแน่นอนค่ะ ตัวนี้เป็นเพศเมียนะคะ อยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ บ้านเรามาส่งให้ทั่วไทยเลยนะคะ ถ้าอยู่ในพัทยาไฟฟ้าขับส่งได้เองเลยนะคะ แต่ถ้าว่าเป็นต่างจังหวัดไกลๆก็สามารถไปรถของน้องหมาโดยตรงเลยนะคะ นั่งไปข้างหน้ากับคนขับเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกล่องเดินทางอาหารนะคะ ชุบน้ำพร้อมกับน้องไปเลยนะคะ มีใบวัคซีนให้ด้วยนะคะนั่นคือน้องจะลงวัคซีนไป1เข็มนะคะถ่ายพยาธิที่1ครั้งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ส่วนแรกนะคะ ให้ดูนะคะ วนไปอย่างนี้เลยนะคะ เรารับประกันในเรื่องของลำไส้ไข้หัด1 เดือนเต็มนะคะ ก็คือส่วนในเรื่องของโรคนะคะ ถ้ามีปัญหาใดๆเราคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะคะหรือว่าจะรับตัวอื่นก็ได้นะคะนี่ค่ะตัวแรกนะคะ ตัวที่2ค่ะ ที่2ก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ น้องตัวที่2นะคะ เป็นว่า nickname น้องก็คือตอนแรกก็คือตัวที่1อันนี้ตัวที่2นะคะเผื่อพ่อแม่ท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะคะ ตัวที่2ค่ะเนี่ยค่ะน้องโบตั้งมาได้ไหมคะโบตั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโบให้ดูค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นบ้านเรานะคะ หน้าบี้บี้แบบนี้เลยนะคะ ขาสั้น body กระชับนะคะ น้องกุ๊กปิ๊กอย่างนี้เลยนะคะน่ารักมากๆค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะ น้องคนนี้นะคะ แม่เขาเป็นสีขาวดำแม่ก็กี้ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นรูปคิวนะคะ แล้วก็พ่อของน้องเป็นพ่อแม่จี้ค่ะ ซึ่งเป็นสีลายแหลกแทนนะคะ ออกมาก็เป็นสีอย่างนี้เลยนะคะ เป็นสีลายเสือค่ะ เพราะว่าจะได้ให้เป็นความรู้นะคะ ก็คือน้องสีขาวดำนะคะ ควรต้องผสมกับขาวดำหรือไม่ก็ครีมไม่ก็ขาว แต่เผอิญว่าน้องไปขึ้นกับพ่อแม่จี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นสีนะคะเป็นสีลายเสือแบบนี้เลยนะคะบ้านเราจะแจ้งตรงๆเลยนะคะ ก็คือเป็นเฟรนช์บลูด็อกแท้แต่ว่าเป็นสีสูงผสมกับสี basic น้องก็เลยต้องออกมาเป็นสีลายเสือ ซึ่งไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่เลยนะคะนี่ค่ะนี่คือตัวที่2นะคะ เหมือนกันค่ะ 5,900 บาทนะคะ ดีค่ะ ตัวที่2ค่ะ แม่จำได้นะคะ แต่ว่าสนใจตัวไหนสามารถแจ้งว่าตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะตัวที่3นะคะ แบบนี้เลยเหมือนกันค่ะแล้วคนตัวที่3เนี่ยตัวตั้งเลยนะคะหน้าบูบี้แบบนี้เลยนะคะลูกพ่อแม่จี้กับแม่กะจี้ค่ะ เลยนะคะน้องเป็นสีลายเสือทั้งคอกเลยนะคะเนี่ยค่ะนี่เลยรับน้องหมาจากบ้านเรานะคะปรึกษาฟรีตลอดชีพเลยนะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ นี่ตัวที่สามนะคะ โอเคค่ะอันนี้ตัวที่สี่อ่ะขอโทษทีค่ะตัวที่สามนี่เป็นเพศเมียนะคะเมื่อกี้บอกว่าตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามคือเพศเมียหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ ส่วนตัวที่สี่ตัวสุดท้ายค่ะจะเป็นตัวผู้ค่ะเนี่ยค่ะ อยู่นอกตัวนี้ค่ะเอาตัวผู้นะคะอึ๊บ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  โอเคอะไรแบบนี้ โอเคอ่ะเราเป็นตัวผู้นะ อึ๊บแต่ค่ะตัวผู้ ผู้เป็นไหนวะ เนี่ย ตัวนี้ค่ะตัวที่สี่ค่ะสุดท้ายค่ะน้องเป็นตัวผู้นะคะตัวเล็กสุดในครอบเลยนะคะแล้วบัดดื้อสุดค่ะตั้งแต่อู้มาทั้งหมด4ตัวมีตัวนี้จะเห็นน้องดิ้นมากค่ะนะคะตอนนั้นเขาจะดิ้นค่ะเรียบร้อยค่ะเนี่ยอย่างนี้เลยนะคะ น้องน่ารักค่ะก็คือสนใจนะคะทักมาได้นะคะเดี๋ยวเราก็ลงเบอร์โทรข้างล่างให้นะคะแล้วก็หน้าเฟซนะคะสามารถติดตามความน่ารักของน้องได้ในเฟซนะคะใน TikTok ได้เลยนะคะแล้วก็เบอร์โทรค่ะน้องอยู่ที่พัทยาเองนะคะถ้าสนใจอยากมาดูน้องตัวจริงอ่ะก็มาดูได้นะคะสามารถมานั่งเล่นกับน้องก่อนได้ค่ะเผื่อว่าถูกชะตาคนไหนนะคะหรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจก็ยังไม่รับน้องไปก็ได้ค่ะแค่ว่านั่งเล่นกับน้องเนี่ยเราก็ดีใจแล้วนะคะอย่างนี้ค่ะเพศผู้นะคะน้องน่ารักมากๆเลยนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะบ้านเฟรนช์บลูด็อก พัทยาต่อค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะมาเรามาดูความน่ารักของน้องกันเลยนะคะป่ะ